สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับนะครับ คลิปนี้จะขอรีวิวหรือคุยสปอยล์หนังเรื่อง A Hidden Life โดยตรงนะครับ ไม่ได้ มีเจตนาแอบแฝงเป็นอย่างอื่น โปรดอย่าเข้าใจผิดและโปรดอย่าตัดทอนบางส่วนหรือทั้งหมดไปเผยแพร่ต่อโดยที่ตีเจตนารมณ์พี่โอผิดนะครับ พี่โอตั้งชื่อคลิปไว้ว่าการเมืองเรื่องน่าเบื่อ ใครเห็นต่างต้องตายอะไรประมาณนี้ นั่นหมายถึงเรื่องของเรื่องนี้จริงๆครับ เรื่องนี้ออกฉายที่อเมริกาปลายปีที่แล้ว แล้วก็มีแววว่าจะเข้าชิงออสการ์แต่ก็ไม่ได้เข้านะครับ ก็ทำรายได้ไปทั่วโลกประมาณ 4 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ที่อเมริกาเองทำรายได้ไปประมาณ 1 ล้าน ความยาวของหนังยาวถึง 3 ชั่วโมง เกือบ 3 ชั่วโมงครับ 2 ชั่วโมง 50 กว่านาที เป็นหนังประเภท biography Drama ขีดหนังชีวิตเข้มข้นมาก หนังโรแมนต์โรแมนติก มีความรักระหว่างผู้ชายผู้หญิง และเป็นหนังประเภทสงคราม เหตุเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่ 2 สถานที่ในเรื่องก็เป็นออสเตรียกับเยอรมันนะครับ เรื่องของชาวไร่ชาวเขา จะเรียกชาวไร่ชาวนา ก็เป็นชาวไร่ชาวนาชาวเขานั่นแหละ ที่ประเทศออสเตรีย ซึ่งมีพรมแดนอยู่ติดกับเยอรมัน และก็ถูกบังคับ คือชนชาตินี้ถูกบังคับให้เข้าร่วมสงครามกับเยอรมัน และจะต้องปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีต่อฮิตเลอร์ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ต้องทำอย่างนี้ ฮิตเลอร์ ให้ฮิตเลอร์ ครับ ก็ ชาวไร่ชาวเขาก็ไม่เว้นที่จะถูกเกณฑ์ไปร่วมรบ แรกๆชายหนุ่มผู้นี้พระเอกของเราฟรานซ์เนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปร่วมรบด้วย แต่เมื่อรบไปรบมาเขาก็เห็นว่า สิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ถูกต้อง เขาจะต้องไปเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ ต้องไปเผาบ้านเผาเมือง ต้องไป ฆ่าคนที่อ่อนแอ ต้องไปทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ เขาไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถูก เขาหลังจากที่ถูกปลดประจำการและกลับมาบ้าน ก็ปรึกษากับคนรอบข้าง ปรึกษากับ ศาสนาทางศาสนาจักรก็คือ พระบาทหลวง บาทหลวงเองก็บอกว่า สิ่งที่คุณคิดมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ความรักในพระเจ้ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่คุณก็มีหน้าที่ต่อประเทศชาติด้วย หมายความว่าแม้แต่ทางศาสนาก็ยัง ไม่กล้าที่จะยอมรับความเห็นของเขา ขนาดศาสนาซึ่งเป็นที่พึ่งของชาวบ้านยังไม่กล้าที่จะยอมรับ แล้วคนรอบข้างในหมู่บ้านของเขานะครับ มันก็ ยิ่ง เกิดความเห็นต่างเข้าไปใหญ่ เท่านั้นยังไม่พอในขณะที่ การรบของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยช่วงปี 1939 ถึงปี 1943 เหตุการณ์ในหนังนะครับอยู่ประมาณนี้คือย้อนกลับไป 80 ปีที่แล้ว ก็มีการเรียกรวมพลต่อแต่ว่าก็มันก็มีการเว้นชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเพื่อทำการปลูกข้าวปลูกพืชพันธุ์ผลไม้เพื่อป้อนเป็นเสบียงกับกองทัพด้วยเขาก็ครั้งนี้เขาไม่โดนเรียก เมื่อเขาไม่โดนเรียกเพื่อนๆโดนเรียกแต่ทางครอบครัวเขาก็ยังจะต้องมีทหารส่งคนมาเรียรายเงินมา เก็บสวยว่าอย่างนั้นเขาก็ปฏิเสธไม่ยอมจ่ายในที่สุด ความแข็งข้อกระด้างเกลื่อนของเขาก็เป็นที่รู้กันไปจนทั่วหมู่บ้านทั่วอำเภอ รู้ไปถึง เยอรมัน ในที่สุดเขาก็ถูกเกณฑ์ เมื่อถูกเกณฑ์แล้วเขาก็ยัง ไม่ยอมปฏิญาณตนอันนี้พี่โอชู3นิ้วเหมือนในหนังนะ เอ๊ะใช่ไหม ไม่ยอมปฏิญาณตนว่า จะจงรักภักดีต่อฮิตเลอร์ เขาก็ถูกทรมานถูกจับขังถูก ไต่สวนถูกลงโทษเท่านั้นยังไม่พอครอบครัวของเขาก็เดือดร้อนจากการเป็นที่ชิงชังของชาวบ้าน ว่า เขาทำให้ชาวบ้านอำเภอนี้ เลิกคุยทั้งอำเภอเลยครับ ก็เดือดร้อนไปด้วย ศาสนาหรือใครๆก็เดือดร้อนไปด้วย และในที่สุด ก็พี่โอต้องสปอยสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องตาย เพราะว่าเขาไม่ยอมคือคนทั่วไปก็ยอม ที่จะช่วยเขาอยู่แล้วนะครับบอกว่าแค่เขาเซ็นสัญญา เซ็นยอมรับ ในความปกครองของฮิตเลอร์ยอมรับว่าตัวเองผิด ยอมรับแล้วจะได้ลดโทษจะได้ ทำการช่วยเหลืออย่างอื่น คือบางคนก็บอกว่าแค่พูดพูดไปมันเป็นคำพูดมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรพูดแล้วไม่ทำก็ได้มันสำคัญที่ใจ ปากจะพูดยังไงแต่ใจจะทำอีกอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนบางคน ไม่ได้อยากยืนตรงแต่ก็ยืนตรงไปอย่างนั้นโดยที่ในใจไม่ได้คิดที่จะยืนตรงเพื่อเคารพสิ่งที่อยู่ต่อหน้าอันนี้เราก็เคยพบเห็นกันทั่วไปนะครับการเมือง มันเป็นเรื่องน่าเบื่อจริงๆทำไมคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างจะต้องตายแต่ในเรื่องนี้ คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างมันมีน้อยจนเกินไปพี่โอเห็นแล้วรู้สึกว่า มันมีน้อยจนเขาไม่น่าจะยืนหยัดที่จะต่อสู้ เขาน่าจะเห็นแก่ ลูกลูกตั้ง3คนลูกผู้หญิงล้วนๆเห็นแก่ลูกเห็นแก่เมียเห็นแก่ญาติพี่น้องเห็นแก่คนรอบข้าง ก็โอนอ่อนไปก็ได้คือเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือมันมีสุภาษิตอีกมากมายในเรื่องนี้ในที่จะเอามาใช้ได้กับเรื่องนี้และเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาไม่มีฤทธิเดชไม่มีพลังอำนาจไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีพรรคไม่มีพวกเลย ร่างกายของเขาคือสรีระบุคลิกก็ไม่ได้ดูว่าจะเป็นผู้นำตรงไหนนะครับเดินก็เดินไม่ตรงเดินกระเพกยืนก็ยืนหลังค่อมนั่งก็นั่งหลังค่อม ยืนก็ยืนคอตก ไม่มีสง่าราศี จะไปสู้รบปรบมือกับใครได้ และบรรดาคนที่แข็งข้อนั้นต่างคนต่างก็มาจากแต่ละที่ซึ่งแต่ละที่ไกลกันลิบหมายความว่าแต่ละท้องที่ก็แทบจะไม่มีคนแข็งข้อกับกองทัพนาซีหรือฮิตเลอร์เลย คนพวกนี้ทำไมไม่โอนอ่อนไปตามแรงลม แล้วเมื่อพร้อม ค่อยผนึกกำลังลุกขึ้นสู้ คือถ้าเราจะประท้วงจะทำการต่อต้าน อะไรบางอย่าง เราต้องมีสรรพกำลังมากพอ ถ้าเราไม่มีกำลังมากพอเราทำคนเดียวมันไม่รอด มันไม่รอดและมันทำให้คนรอบข้างของเราตายไปด้วย เสียหายเดือดร้อนไปด้วย ทำไม คนพวกนี้ถึงดื้อ ถ้าคิดที่จะ ทำอะไรตามใจตัวเองขนาดนี้ จะแต่งงานทำไมจะมีลูกทำไม ไม่คิดหรอว่าทำให้คนที่เรารักเดือดร้อน พี่โอไม่ชอบเลยครับ ถึงว่าการเมืองมันเป็นเรื่องน่าเบื่อ คนเห็นต่างมันต้องตาย แต่คนที่ฝืนกระแส ก็ควรจะคิดว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน เมื่อยังไม่พร้อมที่จะสู้ก็ไม่ควรสู้ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยมันตายไปอย่างไร้ประโยชน์อย่างที่ในเรื่องคำคมหลายๆคนที่พยายามพร่ำสอนผู้ชายคนนี้ว่า มันไม่มีประโยชน์นะ คุณตายไปอย่างไร้ประโยชน์ไม่มีใครจดจำหลุมฝังศพก็ไม่มีใครเยี่ยมไม่เป็นบันทึกด้วย ก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง เรื่องนี้สร้างขึ้นจากเหตุการณ์จริงของ คนบางคน ที่ ทำตัวต่อต้านฮิตเลอร์ ในขณะที่ เป็นแค่ ฝุ่นละออง เล็กๆในกลุ่มชนซึ่งคนอื่นๆรอบข้างเขาอาจจะมีเห็นด้วยกับเขาแต่ก็ไม่ได้ทำตัวต่อต้านเหมือนอย่างที่เขาทำ มันไม่มีประโยชน์จริงๆครับ ถ้าจะให้มีประโยชน์เขาต้องไปหากำลังคือเขาอาจจะหนีไปอยู่กับข้างพันธมิตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะมาสู้กับฮิตเลอร์แต่ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองตายไปแล้วให้ลูกเมียเดือดร้อนอยู่อย่างนี้สุดท้ายก็ยังขอร้องให้ลูกเมียเข้าใจในสิ่งที่เขาทำอีกใครจะไปเข้าใจได้ ก็เหมือนอย่าง ที่พี่สาวของนางเอกก็ไม่เข้าใจ มีแต่แม่ กับเมีย และลูกเท่านั้นที่พยายามจะเข้าใจ การเข้าใจของคนในครอบครัว ก็เป็นไปด้วยความรัก แต่พี่โอเชื่อว่าก็ไม่ได้เข้าใจจริงๆ เรื่องนี้กำกับโดยเทเรนซ์ มาลิก เป็นผู้กำกับจากเรื่อง The Thin Red Line และเรื่อง The Tree of Life ที่เอาฝ่าเท้าลูบหน้าแบรดพิตต์นะครับ ฝ่าเท้าเด็ก พี่โอดูสองเรื่องนั้นก็ดูไม่รู้เรื่อง ดูเรื่องนี้ก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ยาวมาก 3 ชั่วโมง ควรจะต้องกินอะไรก่อนและฉี่ให้เรียบร้อย แต่ สิ่งที่ปรากฏในจอภาพสวยมากครับ ภาพของวิวทิวทัศน์สวยมาก ภาพวิวของออสเตรีย เป็นที่ที่น่าอยู่มากๆ ถ้ามันไม่มีสงครามนะ แต่เมื่อถ่ายภาพคนขึ้นมาทีไร หนังเรื่องนี้ไม่น่าดูและน่าเบื่อมากๆ คือถ่ายรูปคนเนี่ยอย่างเพื่อนๆน้องๆเห็นพี่โอใช่ไหมเห็นแค่ครึ่งตัว แต่หนังเรื่องนี้เห็นครึ่งตัวแป๊บเดียว แล้วสักพักหนึ่งกล้องจะซูม close up ถ้าไม่ซูมตัวละครก็จะเดินมาจนเห็นหน้าเห็นสิวเห็นขี้ฟัน เห็นขนจมูก ขนาดนี้ เป็นร้อยร้อยครั้งไม่รู้จะ close up ทำไมนักหนามันอึดอัด เราอยากดูวิวสวยๆ เราไม่ได้อยากดูแบบว่า หน้าคนหน้าดำคล้ำเครียด เราไม่อยากตามเนื้อเรื่องเราเนื้อเรื่องมันน่าเบื่อ เราก็รู้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่ คนคิดต่างก็ต้องตาย คนคิดต่างถ้าต่างแล้วไม่มีพรรคพวกเลยสู้ไม่ได้ ก็ต้องตาย แยกกันสู้ ต่างคนต่างกระจัดกระจายอยู่คนละที่ ทุกคนถูกจับอุ้มอุ้มฆ่าอุ้มฆ่าอุ้มฆ่ามันก็ง่าย มันไม่รวมตัวกันเป็นปึกแผ่น คือพวกนี้คงไม่เคยอ่านสามัคคีเพศคำฉัน ไม้ซีกเมื่อเอามามัดรวมกันเนี่ย มันก็จะเป็นไม้สูงได้นะครับ เมื่อนั้นถ้ามัดรวมกันใหญ่ๆ มันก็จะไม่มีใครหักได้ แต่ ไม่ทำอย่างนั้นต่างคนต่างสู้ แล้วมันจะไป เกิดประโยชน์อะไร มันไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับ คือพระเอกเรื่องนี้ ก็มันก็เป็นอุทาหรณ์ว่า ฝืนกระแสไป มันเป็นความ จะเรียกว่าบางคนจะเรียกโง่เขลาก็ได้ บางคนจะเรียกจุดยืน ที่น่ายกย่องก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับพี่โอ เรื่องนี้พี่โอให้ค่าวิวทิวทัศน์ อันสวยงามตระการตา ได้เต็มที่เลย แต่สิ่งที่มาหักก็คือ ความยืดยาวของหนัง ความ น่าอึดอัดของการถ่ายภาพที่จะต้อง close up มันทุกฉากทุกตอนทุกตัวละครทุกหัวนักแสดง แม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็น extra หรือแม้กระทั่งวัวควาย นะครับ ความ ดื้อรั้นของตัวละคร ความน่าเบื่อของเนื้อเรื่อง ความน่าเบื่อของเรื่องของการเมือง ความน่าเบื่อทั้งหลาย พี่โอไม่ชอบเรื่องนี้แล้วก็ไม่คิดที่จะดูซ้ำอีก ก็ ขอฝืนกระแสประชาชนเขา กว่าหมื่นคนให้ไป 7.8 หรือ 7.4 นะ เดี๋ยวขอดูซิ พี่โอจดไว้ข้างหลัง เนี่ยแล้วมา close up อย่างเงี้ย 7.4 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากคนหมื่นกว่าคนนะครับ และนักวิจารณ์ก็ให้ไป รู้สึกจะ 76 เต็ม100พี่โอให้เรื่องนี้ 3 เต็ม 10 เพราะพี่โอคิดว่าพี่โอไม่บันเทิงเลย และพี่โอไม่ได้อะไรใหม่ ไม่ได้ความคิดใหม่ จากการดูเรื่องนี้ มีแต่ความน่าเบื่อมีความอดอึดอัดกระสับกระส่าย ส่วนวิวทิวทัศน์น่ะ นั่นคือสิ่งที่พี่โอให้คะแนน นะครับ ความรักระหว่างสามีภรรยาคู่นี้ พี่โอก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องโรแมนติก รักกันแล้วทำไมทำอย่างนี้ เขาจะว่ายังไงก็ยอมยอมเข้าไป คือเสร็จภารกิจแล้วก็กลับบ้านมาอยู่กับลูกกับเมีย นี่ พี่โอไม่คิดว่าการต่อสู้ โดยลำพังเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ ฟังให้ดีนะครับพี่โอไม่ได้คิดว่าการต่อสู้ โดยเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง แต่การต่อสู้โดยลำพัง ไม่มีพรรคพวกเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเราจะสู้เพื่ออะไรเราต้องมีความพร้อมที่จะสู้นะครับ ถ้าไม่พร้อมก็โอนอ่อนตามเข้าไปเพื่อรอวันที่เราพร้อมอย่างเช่นเราจะลุกขึ้นยืนเพื่อเคารพฮิตเลอร์ ไปปฏิญาณตนเพื่อเคารพ ก็ทำไปในใจเราไม่ได้ทำด้วยเมื่อถึงเวลาเราก็แยกตัวออกมาแปรพักได้ทรยศได้ นั่นคือสิ่งที่ พี่โอเห็นว่ามันฉลาดกว่า ครับ ชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่องสนุกกับภาษาไทยก็กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์กดกระดิ่งแล้วมาคุยกันในคลิปต่างๆนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยความสุภาพหรือจะมาเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ facebook.com/nitithepok พบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ2ครั้งก็ได้ครับถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ไลฟ์ใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้สำหรับคลิปนี้พี่โอว่ามันน่าเบื่อว่าจะพูดสั้นๆตัวเองก็พูดให้น่าเบื่อยาวถึงขนาดนี้ ก็ต้องขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับพบกันในคลิปอื่นๆครับสวัสดีครับ